สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด เครื่องบินรบพม่าถล่มยับเมืองเล่ากายของโกก้าง ไปที่เมืองเล่ากายของโกก้างกันบ้าง ล่าสุดกองทัพอากาศของสภาทหารทิ้งระเบิดและทำลายทุกวัน โดยโจมตีสถานที่ใดก็ตามที่คิดว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ทำให้เกิดความเสียหายมากมายล่าสุดมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บหลายราย เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันเลยครับ สำนักข่าวคิดถิดมีเดียรายงานว่าเมืองเล่ากายถูกกองทัพอากาศของสภาทหารทิ้งระเบิดและทำลายทุกวัน กองทัพโจมตีสถานที่ใดก็ตามที่คิดว่าอยู่ภายใต้การควบคุมของโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ด้วยอาวุธหนัก คนในพื้นที่บอกว่ามีความเสียหายมากมายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีทางอากาศ เหตุการณ์เริ่มต้นตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคม การต่อสู้เริ่มขึ้นอีกครั้งบริเวณเมืองเล่ากาย และแม้แต่ในเมืองเล่ากายก็ยังเกิดการปะทะกัน รายงานระบุอีกว่า หลังจากเกิดการสู้รบในเมืองเล่ากายและกองกำลังโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ สามารถควบคุมพื้นที่ได้บางส่วน และกองทัพผู้ก่อการร้ายได้เข้าโจมตีพื้นที่เหล่านั้นในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม และในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พวกเขาบอกว่าพวกเขาถูกทิ้งระเบิดและโจมตีทางอากาศ และความเสียหายก็ใหญ่หลวงมาก เป็นเรื่องที่ทราบกันดีว่าเมืองเล่ากายกลายเป็นเมืองที่พังทลายไปแล้ว นอกจากนี้สายอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์ในเมืองหลักๆถูกตัดขาดโดยสิ้นเชิง ยังมีคนบางส่วนที่ยังอาศัยอยู่ในเมืองเล่ากาย เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ประกาศว่าพลเรือนสามรายถูกสังหาร เนื่องจากการทิ้งระเบิดทางอากาศในเขตที่อยู่อาศัยโดยกองทัพผู้ก่อการร้ายในเมืองโกกันและชินนี ก่อนหน้านี้เมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กองทัพสภาทหารทิ้งระเบิดบริเวณชิโอของภูมิภาคโกก้าง หลายครั้งด้วยเครื่องบินไอพ่นและเกิดการระเบิดขึ้นในบริเวณที่อยู่อาศัยของผู้พลัดถิ่น ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ ห้า ราย รวมทั้งเด็ก หนึ่ง คน และมีผู้เสียชีวิต หนึ่ง คน ความคืบหน้า โฆษกประชาธิปัตย์เผย สมาชิกเดินหน้าพร้อมสนับสนุนเฉลิมชัย ฟื้นฟูพัฒนาประชาธิปัตย์ นายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงแนวทางการทำงานของคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ว่า นายเฉลิมชัยศรีอ่อนหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มีหลักในการนำพาพรรคที่ชัดเจนก็คือการสร้างความมีเอกภาพในพรรคให้เกิดความเข้มแข็งเพื่อรวมพลังทุกคน ทุกรุ่นทุกภาคส่วนจับมือกันมีความสามัคคีร่วมกันทำงานฟื้นฟูและพัฒนาพรรคและให้ความสำคัญกับประชาชนสมาชิกพรรคมีส่วนร่วมกับการทำงานของพรรคซึ่งในส่วนของสมาชิกพรรคหากมีความประสงค์จะช่วยงานด้านใดที่คิดว่าตนถนัดก็สามารถแจ้งความจำนงมาที่พรรคได้ นายราเมศยังกล่าวต่ออีกว่านอกจากนี้ยังมีแนวทางการปรับปรุงโครงสร้างการประชาสัมพันธ์ในทุกช่องทางเพื่อให้ประชาชนได้รับรู้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารของพรรคให้ดียิ่งขึ้น เพื่อรองรับการทำงานแบบเชิงรุกในทุกเขตเลือกตั้งร่วมกันกับสสและอดีตสส อดีตผู้สมัครตัวแทนของพรรคประจำจังหวัดรวมถึงสาขาพรรค ร่วมกันทำงานเพื่อประชาชนในพื้นที่ และการขยายฐานสมาชิกพรรคในทุกเขตเลือกตั้งเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมดำเนินการกิจการทางการเมืองและของพรรคอย่างเต็มรูปแบบที่สำคัญคือการทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรอย่างเข้มแข็งจริงจังโดยยึดประโยชน์ของประชาชนและประเทศเป็นที่ตั้งขณะนี้กรรมการบริหารพรรคในทุกตำแหน่งกำลังเตรียมข้อมูลและแนวทางเพื่อนำเสนออย่างเป็นทางการหลังจากผ่านขั้นตอนของนายทะเบียนพรรคการเมืองก็จะได้มีการนำเสนอในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคต่อไปนายราเมศกล่าว ความคืบหน้าล่าสุดกองทัพว้าอาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของสงครามปฏิวัติพม่ากองทัพสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ วางตัวเป็นกลางมาโดยตลอดนับตั้งแต่ที่มีการสู้รบระหว่างฝ่ายต่อต้านกับกองทัพเผด็จการพม่าตั้งแต่รัฐประหารเมื่อสองปีที่แล้วแต่เมื่อไม่นานมานี้พวกเขาได้แถลงการในเรื่องการร่วมมือกับฝ่ายต่อต้านเผด็จการทหารทำให้มีนักวิเคราะห์มองว่าถ้าหาก ยู ดับเบิลยู เอส เอ ที่มีแรงสนับสนุนจากจีนหันมาร่วมกับฝ่ายต่อต้านด้วยมันก็จะกลายเป็นการพลิกโฉมสงครามปฏิวัติพม่า ท่ามกลางการสู้รบในพม่าหลังการรัฐประหารครั้งล่าสุดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมากองทัพสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ได้ดำรงจุดยืนเป็นกลางมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามในแถลงการเมื่อไม่นานมานี้เองก็ระบุเน้นย้ำในเรื่องของความสำเร็จของความเป็นเอกภาพในการพยายามร่วมมือกันต่อสู้กับกองทัพเผด็จการพม่า แถลงการฉบับดังกล่าวนั้นออกมาเนื่องในวาระวันครบรอบการก่อตั้งพรรคสหรัฐว้ายูแทนโซเนียงนักวิเคราะห์ด้านการเมืองและการทหารระบุว่าถ้าหากว่ากองทัพว้าจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแนวร่วมปฏิวัติฤดูใบไม้ผลิของพม่ามันจะกลายเป็นการสร้างแรงผลักดัน ในการต่อสู้เพื่อโค่นล้มเผด็จการทหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาการเริ่มเปิดฉากโหมโรงโดยฝ่ายประชาธิปไตยคือรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ เอ็น ยู จี ความคืบหน้าล่าสุด โรมหนุนนายกร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี โละกรรมการเป็นมรดกรัฐประหาร นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ระบุมีแนวโน้มจะปรับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี เนื่องจากระยะเวลายาวเกินไป และควรจะปรับเนื้อหาให้สอดคล้องต่อความเปลี่ยนแปลงของโลกว่า จริงๆ เราพูดถึงเรื่องนี้มาตลอดว่าการออกแบบซึ่งเป็นมรดกของการรัฐประหารและรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีปัญหาจริงๆ เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าสิ่งที่เรากำหนดนั้นถูกต้องในยุคนี้ เมื่อเวลาผ่านไปแล้วอาจจะไม่ถูกต้องแล้วก็ได้ และการมีคณะกรรมการต่างๆ ที่มีอำนาจมากพอสมควร อาจจะทำให้เกิดปัญหาในการบริหารงานของรัฐที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ต้องยอมรับว่าเราต้องจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อนำสิ่งต่างๆที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ควรมีซึ่งเป็นฐานกลไกของคณะรัฐประหารออกไป ดังนั้น หากนายกมองว่าเรื่องนี้ควรได้รับการแก้ไข เราควรจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งนี้ตนมองว่าเรื่องของคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติอาจจะไม่ต้องมีแล้วก็ได้ ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องมองการไกลในการทำให้ประเทศไทยก้าวหน้ามากที่สุด